โอ้ยโหดเนาะ คนตัดผมกะรอผู้ตัดกะรอ ร้านติ๊กโฟไส้แล้วจ้า
ได้บ้าง
ร้านริมทงนี่ล่ะออกมาตัดบรรยากาศสบาย
ไปแล้วเห็นบ่
มันตาดีบ่พอดีเจอ
อ่ะ
โอ้ย
เจ๊ว่าตัดบ่ อ่ะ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 
ตาดีบ่ตาอีกรอบบ่
โอ้ยว่าแล้วต้องต้องมาตัดกับลูกพี่ว่าดิ
โอ้ยจะฟูรอรอ อ่ะอ่ะลงลงเฟซลงเฟซโอ้ยพรีเซนเตอร์แล้วจ้ามิตรฟูรอรอพูดอ่ะ
ครับเทั้ง
ตัดนั่นรออีดีเดี๋ยวเนาะ
เทั้งรอเทั้งสวยเทั้งงามพร้อมจังสิเป็นนั่นผู้ชายจังสิเป็นผู้บ่าวจังสิเป็นกระเทยก็ยังบ่ทันได้ฮู้จักอยู่มันหลายอย่างสะดอก
เออ เออจะลงเฟซให้เขาจะลงเฟซให้เขา
ก็ฝากไปนำเด้อ อันนั้นเนี่ยอันฝากไว้นำเด้อนะครับสำหรับพี่น้องนะครับอยู่สู่หม่องสุวรรณทุกหมู่บ้านนั่นละเพราะว่าเป็นนักร้องตัวนะครับเพราะว่าไอ้อลิงเขาวุ่นหวานหรือว่าไอ้สมยศน้อยไอ้ดวงผ้าเพื่อน
เออเออว่า โปรโมทได้ในเขาน้ำอย่าโปรโมทเจ้าของ
นะครับ ล่ำหลายหม่องหลายวันครับอ่ามีออกมาร้านตัดผม
เออ
มาเสริมสวยกับเสริมสวยอยู่นี่เบิ่งรถขนาดบ่ทันได้เตียงนี่สิกะซ้ำนี่ล่ะ
พูดขับไปฝุ่นขับไปฝุ่นเอาผู้ตัดกระรอเนาะ
ครับ โอ้ยโอ้ยยาสูบก่อน
สร้างกระรอคนตัดกระรอมีแต่คนรอรอ เฮ้ย
นี่มื้อนี้สิไปอัดเพลงตัวมื้อนี้
อันนี้
สิไปสำนักงานอัดเพลงด้วยนะครับวันนี้นะฮะ
นี่อันอันหน้านี่ราคาน้องเจเบิร์ดนี่เห็นว่า
แม่แม่
บ้านสวย
นี่ขย้ำใส่อย่างเดียวขย้ำใส่แกงสวยเห็นบ่
นี่นี่หมอแม่จะไม่เข้ากล้องข่อยหมอแม่
ว่าท่านอาบน้ำ
เห็นบ่ งามเลยนะครับอันนี้ก็คือลูกชายนะครับอันนี้คือไอ้ร้านไส้นะครับเพราะว่า
โอ้ยผู้ตัดกับมิตรพูรอรอ
ระดับฝีมือไอเดียมากมายเลยนะครับว่าสิเป็นเฮ็ดอ่าโรงไก่ว่าสิเป็นเฮ็ดเฮือนไก่บ้านไก่บ่นั่นก็เฮ็ดได้นะฮะขี่รถก็ขี่ได้นะครับบ่เป็นธรรมดานะครับ คันขี่รถเดี๋ยวจักรยานนี่ปั่นเอาโลดต่ออ่าคันขี่รถใหญ่ก็นั่งข้างหน้าเอาว่าเที่ยก็นั่งข้างหลัง
คน
เฮ็ดได้เบิดเอาโลด
คนตัดกับมารอค่ะแต่ผู้ตัดผม
ขย่ามกินเข่าวนี่มันเถาะยำซะเกินเด้ขย่ามกินเข่าวเนาะ
เขาว่าอย่างมันก็เขียนมันก็เขียนตัวครับ
นั่น เห็นเห็นตะลิ่งไม่ได้กันเห็นตะลิ่งเลยคิดฮอดตะลิ่งรถอืม ลิงต้องแวะมาหาเพื่อนนะครับอันนี้เป็น
มาตัดนะค่ะรอรอรอ
ระดับฝีมือนะครับ
ตัดแล้วว่าผิดหวัง
เออ
หลังวันนี้นะร้านติ๊ก ร้านไอ้ติ๊ก